สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่ฟังคลิปพ่อเบิ้ลอยู่ในณขณะนี้ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องดราม่าไลฟ์สดนะครับดราม่าไลฟ์สด คือไม่เข้าใจเหมือนกันครับ การที่เราไปในไลฟ์สดใครเนี่ย เหมือนกับโดนบังคับเลยพี่ๆเพื่อนๆ บางทีเราไม่ว่างนะครับ เราไม่ได้พิมพ์ ก็เหมาว่าเราไม่อยู่นะครับ ไปแล้วแวบไปหาคนนู้นทีคนนี้ที ก็โกรธ เฮ้ย คือการเข้าไลฟ์สดนี่คือ เหมือนกับผู้ไปรับชมเนี่ยผิดนะครับ ความรู้สึกเหมือนกับโอ้โห ยังไงอ่ะ คือเข้าไปแล้วต้องอยู่แบบตลอดจนจบเลยเหรอครับ คือไม่ต้องทำมาหากินกันเลยใช่ไหม ประมาณนั้นเหรอครับ คือไลฟ์สดมันไม่ได้เป็นการบังคับใครนะครับ คุยกันก่อน ใครว่างก็มา ใครไม่ว่างก็ไม่มา เขาจะว่างกี่นาทีมันก็เรื่องของเขาครับ คือเข้าไปในไลฟ์สดแล้วเหมือนกับรู้สึกผิดเลย เฮ้ย เอออยู่ได้ไม่นาน แบบเนี้ย เรารู้สึกผิดเลย คือที่จริงแล้วเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เจอกับตัวผมนะครับ ผมเห็น ผมเป็นคนท่องไลฟ์สดนะครับ อาจจะอยู่นานบ้างไม่ได้นานบ้าง ก็แล้วแต่ภารกิจของวันนั้นๆ แต่มีหลายๆคนครับ ที่เข้าไปแล้วบางทีติดภารกิจไม่ได้พิมพ์ พอไม่ได้พิมพ์แล้วก็เจ้าของบ้านก็คือผู้ที่ไลฟ์สดเนี่ย ไปเหมาเอาเองว่าคนนั้นอยู่ไม่อยู่ ผมถามหน่อยเถอะครับ ในไลฟ์สดเวลาคนเข้าไปดูเนี่ย พี่สามารถรู้ได้เหรอ ว่าคนนี้อยู่กี่นาที คนนั้นอยู่กี่นาที เขาจะไปไหนมันก็เรื่องของเขาสิครับ ถูกต้องไหมมันบังคับกันได้ด้วยเหรอ ถูกต้องไหมครับ แล้วไปดราม่ากันเพื่ออะไร แล้วไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกัน ไหนบอกว่าคนนู้นเป็นพี่ ไหนบอกว่าคนนี้เป็นน้อง ไหนบอกว่าคนนู้นเป็นเพื่อน สรุปมันไม่ใช่เพื่อนแล้วแหละครับ ถ้าเป็นกันแบบนี้ ขอดราม่าวันหนึ่งนะ คือมันเรื่องมันก็เรื่องของเขาสิครับ เราเป็นเจ้าบ้าน เราเป็นเจ้าบ้าน ใครจะมากี่นาที ห้านาที สิบนาที มันก็เรื่องของเขาสิครับ คือ มันเป็นอะไรกันครับ มันไม่ได้เกิดกับผมนะแต่ผมเห็นเกิดกับหลายๆคนที่เข้ามาบ่น ว่าไปแล้วไม่พิมพ์ก็โดน พิมพ์ก็โดนอยู่นานก็โดนอยู่แป๊บเดียวก็โดน มันอะไรครับมันเกิดขึ้นแล้วหรือครับตอนนี้ในสังคมของยูทูบเบอร์พวกเราเนี่ยครับผมไม่พูดถึงคนอื่นนะ ถามตัวเองหรือยังครับ เวลาไลฟ์สดตัวเองอยากให้คนอื่น อยู่นาน ถามตัวเองหรือยังว่าตัวเองไปครบหมดหรือยัง นะครับ ที่คนอื่นมาบ้านตัวเอง ผู้รับชมมาดู คิดเป็นธุรกิจหมด ไหนอ่ะเพื่อนอยู่ไหน มันน่าเบื่อไงครับปัจจุบันนี้มันก็เลยน่าเบื่อ นะครับ อายไหมอายครับบางคนโดนโดนล้อบนไลฟ์สดโอ้ย รู้นะว่าคนนี้มาแป๊บเดียวรู้นะว่าคนนั้นมาแป๊บเดียว ใครที่โดน พี่ๆท่านใดนะครับที่โดนคำพูดเนี่ยว่าโดนมาแป๊บเดียวพี่ไม่ต้องไปครับ ขาดเขาเราก็อยู่ได้ครับไม่ต้องกลัว บางคนนะครับฟังไว้ดีๆนะบางคนน่ะบ้านเขาใหญ่โตมโหฬารช่องเขาใหญ่บึ้มบึ้ม แต่เขาอยากไปเที่ยวเขาไปอยากสนุกเขาไปอยากช่วยเจ้าของบ้าน ต่อให้เขาไปแป๊บเดียวดีกว่าเขาไม่มาเลย ไม่ต้อนรับเลยครับ เขาจะไปหนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีพี่ๆไม่ต้อนรับกันเหรอครับหรือยังไง ความโลภมันเข้าครอบงำกันหมดแล้วเหรอครับปัจจุบันนี้ ขอกินน้ำแป๊บนะครับวันนี้ก็ขอดราม่าเลยแล้วกัน คือบางคือพูดง่ายๆว่าไม่บังคับก็เหมือนบังคับอะไรครับ ต้องอยู่สิบห้านาทีต้องอยู่สิบนาทีต้องอยู่ครึ่งชั่วโมงต้องอยู่หนึ่งชั่วโมง บางคนมันไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นพี่ๆเพื่อนๆต้องเข้าใจเขาด้วย อย่ามองในแง่เราอย่างเดียว อย่าเอาแต่ได้อย่างเดียว มันดราม่ากันไปกันใหญ่แล้วนี่ครับโดยมากน้องใหม่นะครับน้องใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำช่องใหม่ๆเนี่ยโดนกันเยอะครับสงสารไหมสงสารครับแต่ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไง นะครับผมช่วยได้ก็แค่ออกมาทำคลิปแบบนี้แหละครับ ใครที่คิดว่าในในกลุ่มเพื่อนนะครับนี่คือในกลุ่มเพื่อนนะผมจะพูดในกลุ่มเพื่อนๆนะครับใครคิดว่าผมพูดแล้ว ไม่ดีมาถอนออกได้เลย นะครับผมไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี ภายนอกนะ ผมไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี ที่เขารักผมนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับแยกประเด็นให้ดี ใครคิดว่าผมเป็นแบบนั้นมาออกได้เลยครับ ชัดเจนพออยู่แล้วครับ ผมไม่เคยร้องขอซะด้วยซ้ำเวลาผมไปบ้านใคร ไม่เคยร้องขอให้มาติดตามด้วย ไม่เคยร้องขอให้มาดูคลิปด้วยสำหรับตัวผมนะ ผมไม่เคยบังคับใครครับตั้งแต่ทำ YouTube มา ยกเว้นว่าพ่อแม่พี่น้องคนรอบข้าง มีญาติคนรู้จักสนิทจริงๆในสังคมตัวเป็นๆไม่ใช่สังคม YouTube มันเป็นอะไรกันหมดแล้ว ถามหน่อยสิ โหดเกินไปครับ สำหรับน้องใหม่นี่โหดมากสำหรับคนเก่าๆอ่ะ พอเขาเห็นแบบนี้บางทีเขาก็ไม่ไปยุ่งเลย คือเข้าใจครับปัจจุบันนี้ว่ามันมีก๊กมีกวนมีเหล่าเข้าใจไอ้นั้นก็มันมันเป็นเรื่องดีไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดี แต่ในบางครั้งเนี่ย YouTube เนี่ยมันเปิดเสรี YouTube เนี่ยมันเปิดกว้าง นะครับ ไม่ต้อนรับเขา พาช่องที่ทำช่องไปก่อนแล้ว พาช่องสำรองไปก่อนแล้ว คือทำไมคุณไม่ต้อนรับกันเหรอ ผมก็งงเหมือนกันครับ บอกเสมอว่าคนที่เขาเข้ามาดูเราเนี่ยมันมีหลายประเภท ประเภทแรกก็คือ พูดกันช้าๆชัดๆอีกครั้งนะครับ ก็คือคนที่ทำช่อง YouTube เพื่อหารายได้ มี Gmail สามารถพิมพ์ได้กดถูกใจได้กด Subscribe ได้ บุคคลที่สองก็คือคนที่ลงทะเบียน Gmail แต่ไม่ได้ทำช่อง นะครับโปรไฟล์ก็จะเป็นรูปตัว C ตัว D ตัว L ตัว E หรือว่าจะไปตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่เขาไม่ได้ทำช่องเขาไม่มีคลิปสามารถกดถูกใจกดติดตามคอมเมนต์ได้ และกลุ่มคนสุดท้าย ก็คือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียน Gmail เขาดูได้อย่างเดียวเพิ่มยอดวิวได้อย่างเดียวกดติดตามไม่ได้ กดคอมเมนต์ไม่ได้ นะครับ มีสามจำพวกใหญ่ๆ คือหนึ่งพวกเราคือคนทำช่อง คนที่สองคือเขาไม่ทำช่องแต่ก็มี Gmail หรือที่พวกเราเรียกกันว่าช่องรองนั่นแหละ แล้วก็คนที่สามก็คือคนที่เขาไม่มี Gmail เข้าใจไหมครับ ดราม่ากันไปใหญ่แล้วสงสารน้องใหม่น้องใหม่ท้อเข้าไปกี่คนไหนบอกว่ามีเป็นเพื่อนกันเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน อยากจะถุยให้ รู้ดีเหลือเกิน คนเข้ามาอยู่เท่านี้อยู่กี่คน ไอ้เหี้ยลองสิครับพี่ลองไปเฝ้าไลฟ์สดใครสักไลฟ์สิครับแล้วพี่ไม่ได้พิมพ์อ่ะ พี่เข้าไปสวัสดีปุ๊บหนึ่งนาทีแรกพี่เข้าไปสวัสดีแล้วพี่ไปนั่งทำงานต่อ พอผ่านมานาทีที่ยี่สิบสามสิบพี่เข้าไปพิมพ์เขาบอกว่าเราเพิ่งมาไอ้เหี้ยกูอยู่แต่กูไม่ได้พิมพ์ นี่ผมเปรียบเทียบตัวผมเองนะในบางครั้งผมก็อยู่นานบางครั้งก็อยู่ไม่นาน พอเริ่มพิมพ์ใหม่ปุ๊บ ไอ้พ่อเบิ้ลกลับมาอีกแล้วถุยไอ้เหี้ยกูนั่งฟังมึงตั้งแต่ต้นแต่กูไม่ได้พิมพ์ มันก็คิดเหมาไปแบบนั้นไง ไอ้เหี้ยเลิกสักทีเถอะ คนอื่นผมไม่รู้นะสำหรับไป ที่ไปเจอมาสงสารน้องใหม่นะครับ น้องเขาโต้เถียงแต่เขาไม่เชื่อครับเขาพิมพ์ว่าเขาอยู่เอ๊ะอยู่แล้วทำไมไม่พิมพ์ไอ้บ้า ไลฟ์สดทีนึงสามสี่ชั่วโมง ตัวเองอ่ะคนที่พูดอ่ะพิมพ์ได้หรือเปล่าตลอดสามสี่ชั่วโมงอ่ะ บ้ากันไปใหญ่ บ้ากันไปใหญ่บ้าบอคอแตกกันไปใหญ่แล้ว แม้แต่ตัวเองไอ้คนที่พูดคนที่อยู่บนไลฟ์สดอ่ะเวลาไปไลฟ์สดเพื่อนอ่ะ พิมพ์ได้ตลอดหรือเปล่า ไม่ต้องมากครึ่งชั่วโมงพอ ไม่สงสารคนอื่นบ้างทำอะไรเห็นแก่ตัวที่สุดเลยเหมือนผมนี่ใครว่าผมเห็นแก่ตัวก็ว่าไป ผมไม่สะทกสะท้านอยู่แล้วแต่วันนี้ไปเจอน้องใหม่ น้องเขามีทรัพย์อยู่แค่ร้อยกว่าคนน่ะ แล้วไปพูดบนกลางไลฟ์สดเขาอ่ะ พูดได้ยังไงอ่ะน้อง ถ้าน้องมาแป๊บๆอย่ามาดีกว่านะ รู้ได้ไงว่าเขาไม่เขาเขาอยู่แป๊บๆรู้ได้ยังไง ไอ้เหี้ยถ้ารู้ถึงขนาดนั้นนะไปทำช่องตัวเองให้ใหญ่โตไม่ดีกว่าเหรอไอ้เหี้ยมึงรู้หมด ว่าใครอยู่กี่นาทีไม่อยู่กี่นาที ไอ้คนที่พูดอ่ะทำไมไม่ไปทำช่องตัวเองให้ใหญ่โตเพราะรู้หมดนี่ มาอยู่กี่คนกี่นาที ช่วยมาดูบ้านผมหน่อยสิ สามแสนสี่แสนวิวอ่ะ ใครอยู่บ้างใครมาพิมพ์บ้างช่วยมาดูหน่อยไอ้ห่ารู้ดีเหลือเกิน พูดแล้วสงสารน้องใหม่ รู้หมดคนนี้อยู่ไม่อยู่ รู้หมดเรื่องคนอื่นแต่เรื่องตัวเองไม่รู้ ทำไมไม่ไปทำช่องตัวเองให้ดังล่ะ รู้ถึงขนาดนั้นน่ะทำไมไม่ไปทำช่องตัวเองให้ดังถามหน่อย คนนี้อยู่สองนาทีคนนี้อยู่สามนาทีเขาจะกระโดดไปไหนมันก็เรื่องของเขาสิบ้ากันไปใหญ่แล้ว เหนื่อยเลยโอ้โหวันนี้ผมไปเห็นน้องน้องคนนั้นนะครับเป็นน้องผู้หญิงด้วย ที่โดนนะครับโอ้โหสงสารมากไม่รู้จะสงสารยังไงอ่ะ แต่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อน นะครับ โอ้โหเหนื่อยจริงๆครับชีวิตนี้กินน้ำอีกครับ รู้หมด คนนี้อยู่กี่นาทีคนนั้นอยู่กี่นาที คนนี้อยู่นานคนนี้อยู่ไม่นาน รู้ถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะพี่ๆคิดดูครับรู้ถึงขนาดนั้นแล้วเฮ้ยแล้วทำไมไม่ทำช่องตัวเองล่ะมาไลฟ์สดอยู่เพื่ออะไรหาเวลากับไลฟ์สดเพื่ออะไรไปทำคลิปนั่นไป รู้แล้วรู้ไม่จริงสักคนหนึ่งอ่ะ เบื่อไม่เบื่อสิครับ สำหรับคนที่ไม่พอใจนะ วงเล็บเลยนะครับสำหรับเพื่อนที่ไลฟ์สดที่ไม่พอใจผมในคลิปนี้มาถอนออกได้เลย ไม่รวมคนข้างนอกนะครับ เอฟ ซี ผมกราบขออภัยด้วยนะครับไม่ได้พูดไปย่างกลายใดๆทั้งสิ้น นะครับผมไม่ได้พูด เอฟ ซี ผมโดยส่วนตัว ผมพูดสำหรับเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มไลฟ์สด ถ้าไม่พอใจผมผมพูดผิดถอนได้เลย สำหรับผมไม่มีปัญหา นะครับ โหดร้ายเกินไปครับผมออกตัวแทนน้องใหม่เลยคลิปนี้ ออกตัวแทนช่องยูทูบเบอร์ใหม่ๆเลยผมออกตัวแทนให้เลยผมรู้ว่าพี่อึดอัดใจ ผมรู้ว่าน้องๆหลายๆคนอึดอัดใจ นะครับ รู้ทุกอย่าง คนนี้อยู่เท่าไหร่คนนี้อยู่เท่าไหร่คนนู้นมาไหมเมื่อไหร่ยังไงรู้ทุกอย่างไม่รู้อย่างเดียวคือ ช่องตัวเอง พิมพ์ข้อความผิดก็ไม่ได้ลบก็โดนด่าไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็ก็ลบก็เป็นอะไรไปล่ะ แล้วก็พิมพ์ผิดล่ะอาจจะเป็นคำหยาบหรืออะไรให้เขาลบไปสิ YouTube ไม่ชอบห้ามลบข้อความไอ้บ้า ไม่ชอบได้ยังไงไปรู้ถึง YouTube หนึ่งว่าชอบไม่ชอบ ห้ามเอาบ้านจริงบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นมาถุย แม่งแล้วคนอื่นล่ะคนที่เขาไม่ทำช่องล่ะ คนที่เขามีโปรไฟล์ตัว F ตัว R ตัว D ตัว L ล่ะ ไม่ต้อนรับเขาเหรอ เปิดใจให้กว้างหน่อย เปิดใจให้กว้าง นะครับ รู้อะไรรู้ให้จริงหัดไปอ่านหลังบ้านดู รู้หรือเปล่าคำว่า sub for sub อ่ะแปลว่าอะไร กติกาน่ะกติกายูทูบเบอร์ sub for sub อ่ะเคยอ่านกันบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่เคยอ่านไปหาอ่านซะแล้วก็จะรู้ อยากให้เพื่อนมาเยอะในไลฟ์สด ไปด่าก็เปล่าเปล่าเปล่า ไปรู้หมดไปรู้ดีกว่าคนที่มาดู ใครมันจะมา ผมถามสิ เหนื่อยสงสารน้องใหม่ครับสำหรับผมผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมไม่มีความเดือดร้อนอะไรอยู่แล้วครับ สำหรับผมนะผมไม่มีความเดือดร้อนอยู่แล้วครับ ต่อให้ผมจะไปหรือไม่ไปไลฟ์สดช่องผมก็ไม่มีความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นเลยผมจะบอกไว้ ผมก็ทำตามภาษาผมผมมีคลิปลงอยู่เรื่อยๆมีคลิปป้อนอยู่ทุกวัน จะไปกลัวอะไรครับ รู้หมด กลับไปย้อนตัวเองเวลา ตัวเองเพิ่งเข้า YouTube บ้างสิครับ เวลาไปเฝ้าใครหนึ่งคนแล้วบางครั้งไม่ได้พิมพ์เนี่ยแล้วถ้าเขาตอบกลับมาแบบนั้นตัวเองรู้สึกอย่างไร นะครับอย่าลืมกำพืชตัวเอง นะครับอย่าลืมกำพืชตัวเอง ไม่ใช่ว่าพอตัวเองใกล้จะผ่าน มียอดตามเยอะๆกลับมาพูดแบบนี้ นะครับ YouTube จำไว้ให้ดีนะ มันขึ้นสูงได้ มันก็ลงต่ำได้เช่นเดียวกัน นะครับไม่เคยมีใครติดอยู่บนยอด ฟ้าหรอกครับไม่มีใครติดลมบนอยู่ยอดฟ้าหรอกครับสำหรับยูทูบเบอร์แบบพวกเรา มันไปกันใหญ่แล้วครับปัจจุบันนี้ ไม่ผิดครับ ที่หลายๆคน ที่เขาสำเร็จไปที่เขาไม่กลับมาไลฟ์สดไม่ผิดเลยครับ เพราะสังคมมันเปลี่ยนไป จากคำว่าเพื่อนพี่น้องกลายเป็นธุรกิจ ทำยังไงก็ได้ครับให้ตัวเองตักตวงชั่วโมง จากการไลฟ์สดให้เยอะที่สุด ปัจจุบันนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว นะครับใครที่โดนแบบผม หรือใครที่โดนแบบน้องคนนั้นถ้าไปแล้วมีปฏิกิริยา อยู่แล้วไม่พิมพ์มาเที่ยวด่าเที่ยวบ่นออกมาเลยครับออกมาเลยไม่ต้องไปยุ่งเลย นะครับกลับมาทำหน้าที่ตัวเองหาคลิปมาลงซะ มันจะดีต่อใจตัวเองนี่แหละครับทำของตัวเองให้ดีก่อนเรื่องเพื่อนค่อยว่ากัน นะครับกลับมาทำช่องตัวเองให้ดีก่อน มาหาคลิปลงช่องตัวเองให้ดีก่อนไลฟ์สดไปเมื่อไหร่ก็ได้ครับ มันเปลี่ยนไปเยอะมาก เปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับ ผมเดือดแทนน้องเลยวันนี้ เดือดแทนแทนน้องคนนั้นเลยนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับว่าน้องคนนั้นชื่ออะไร นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คนที่ไลฟ์สด อย่าไปเดาเอาเองว่าคนนั้นอยู่หรือไม่อยู่ นะครับอย่าไปเดาเอาเอง นะครับขอให้ได้รู้จริงๆว่าคนนั้นอยู่หรือไม่อยู่อยู่นานอยู่น้อย นะครับอย่าไปเดา นะครับอย่าไปเดาเราอาจจะเสียเพื่อนได้เลย เหมือนผมคนหนึ่งเนี่ยผมเห็นในหลายๆช่องนะครับ มาอยู่ก่อนสิบห้านาทีไปบังคับเขาเพื่ออะไร รู้หมด กดถูกใจให้หน่อยนะครับกดถูกใจให้หน่อย นะครับ YouTube ชอบครับ YouTube จะผลักดันไลฟ์การกดถูกใจเยอะๆ รู้ถึงขนาดนั้น เป็นไงได้ยอดถูกใจเวลาไลฟ์สด ร้อยสองร้อยถูกใจแล้วทำไมช่องยังเหมือนเดิม สรุปว่า YouTube ชอบหรือไม่ชอบ สรุปว่ายอดถูกใจนั้นคือ YouTube ดันเหรอไหนอะ ไปดูเพื่อนๆเราสิครับ ยอดถูกใจถล่มทลาย แล้วมาพูดบนเวที YouTube ชอบ การกดถูกใจเยอะๆ YouTube จะดันเราให้เราปังให้เราดังไหนอะชี้มาให้เห็นสักช่องได้ไหม ชี้มาให้เห็นสักช่องได้ไหม แล้วไปรู้ถึง YouTube เนอะ ไปรู้ถึงระบบ YouTube เนอะว่ามันชอบอย่างไหนไม่ชอบอย่างไหน แล้วทำไมรู้ว่า YouTube ชอบอะไรทำไมไม่ทำล่ะแล้วทำให้ตัวเองปังขึ้นมาสิ ทำให้ยอดติดตามเป็นแสนๆสิยอดวิวเป็นล้านๆสิ ลองทำสิ แต่ก็ไม่เคยลองเพราะอะไรเพราะเดา นะครับเพราะเดา วันนี้ก็จบดราม่านะครับแค่นี้แหละครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเดี๋ยวท่านนึกอะไรพูดได้เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่ ค่อยทำคลิปใหม่โอเคไหมไอ้พวกชอบเดา เออเอาให้มันดราม่าใครจะมาด่าก็ด่าดราม่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วอะ ไม่รู้จะอ้อมค้อมไปเพื่ออะไร แต่ละคนมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนั่นแหละ หักเวลานอนเหลือเท่าไหร่หักเวลากินเวลาขี้เวลาเยี่ยวเวลาอยู่กับครอบครัวเหลือเท่าไหร่เขามาก็บุญหัวแล้ว เขามาหนึ่งวิก็เคยขอบคุณเขาบ้างไหมไม่เคย สำหรับผมเนี่ยมานะครับใครจะเอาช่องรองช่องจริง มาดูแป๊บไม่แป๊บผมยินดีต้อนรับหมด ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าผมจะด่าออกไปไม่มีครับไม่รู้จะด่าเพื่ออะไรพี่สละเวลาทุกคนสละเวลามาในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว หนึ่งวินาทีมันมีค่าสำหรับผม ทุกๆการดูหนึ่งวินาทีมันมีค่าสำหรับผมกับคนอื่นอาจจะไม่มีค่า แต่สำหรับผม ทุกๆวินาทีมีค่ามากมาย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจอะไรมากครับ กลับมาหันดูตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับเชื่อผม นะครับวันนี้ก็พอแล้วบ่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงยี่สิบกว่านาทีเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน นะครับน้องใหม่คนนั้นนะครับถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ สำหรับผมนะถ้าแสดงความคิดเห็นนะไม่ต้องไปแล้วครับ ไปบ้านอื่นที่เราสบายใจ นะครับฟังไว้ดีนะน้องผู้หญิงคนนั้นนะ ช่องใหม่นะที่มีผู้ติดตามร้อยกว่าซับนะ จำไว้เลย ไม่ต้องไปในช่องที่เราไม่สบายใจไปในช่องที่เราไปแล้วมีความสุข ไปแล้วเราต้องเป็นอิสระ ไม่ต้องไปผูกมัดกับใครใดๆทั้งสิ้น นะครับเวลาเป็นของเรา ทุกอย่างเป็นของเรา นะครับแค่คุณเดินถอยออกมาหนึ่งก้าวทุกอย่างก็จบ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ